กุนซือตรินิแดดซูฮกสองแข้งช้างศึก ชวนไทยไปเยือนบ้างนะ กุนซือตรินิแดดแอนด์โตเบโกชื่นชมสองแข้งช้างศึกทำผลงานได้ดีเผยสุดท้ายแล้วเกมการแข่งขันก็ไม่เกี่ยวกับอันดับโลก แองกัส อีฟ หัวหน้าผู้ฝึกสอนตรินิแดดแอนด์โตเบโกเผยหลังแพ้ให้ทีมชาติไทย 1-2 ในศึกคิงคัพครั้งที่ 48 นัดชิงชนะเลิศอันดับ 3 ทำให้ทีมจบอันดับที่ 4 โดยแองกัส อีฟ ได้เผยว่าคิงคัพเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีเพราะพวกเราจะได้เปิดโอกาสผู้เล่นใหม่มากขึ้น เรารู้สึกผิดหวังกับผลงาน เกมรับของเราเสียประตูง่าย แต่ทีมก็มองเห็นจุดอ่อนที่จะได้กลับไปแก้ไข และได้เห็นความกระหายของนักเตะด้วย เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าแปลกใจหรือไม่กับการเปลี่ยนผู้เล่นของช้างศึกหลายคน กุนซือตรินิแดดได้กล่าวว่าไม่เซอร์ไพรส์ทีมชาติไทยใช้แท็กติกเดียวกับที่แพ้ให้มาเลเซีย และเปลี่ยนนักเตะเอาความสดเข้าสู้ นักเตะที่เล่นเข้าตาผม มีแค่ศุภณัฏฐ์ในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า และพรรษา เราพยายามทำให้เกมดีขึ้น เราทำการปรับแผนการเล่น สุดท้ายแล้วฟุตบอลก็ไม่เกี่ยวกับอันดับโลกเลย มันขึ้นอยู่กับแต่ละเกม ทุกทีมล้วนมีคุณภาพทั้งสิ้น ผมต้องขอบคุณสมาคมฟุตบอลไทย ที่เชิญเรามาแข่งขัน ขอบคุณทีมงานของผมที่ทำหน้าที่สุดความสามารถทุกคน ผมหวังว่าทีมชาติไทยจะไปเล่นที่ตรินิแดดบ้างสักวันหนึ่งนะ เพราะเรามาเล่นที่ไทยหลายครั้งแล้ว แองกัส อีฟกล่าว สำหรับทีมชาติตรินิแดดแอนด์โตเบโก ลงสนามในศึกคิงคัพไป 2 นัด ได้ผลงานนัดแรกพ่ายให้กับทาจิกิสถาน 1-2 และนัดชิงชนะเลิศอันดับ 3 พ่ายให้กับทีมชาติไทย 1-2 จบการแข่งขันที่อันดับที่ 4